ฮัลโหล สวัสดีครับ เจอกับผมเลยนะครับ กับ Eddie พงษ์ทวีจันชนะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบตัวอย่างนะครับ การฝากเงินเข้าแบงก์กับการที่นะครับ เราเอาเงินเข้าอยู่ในระบบประกันว่านะครับ ความแตกต่างหรือว่านะครับ ที่เวลาเราเนี่ยนะครับป่วยหรือเป็นอะไรไปเนี่ยนะครับ เงินที่เราได้เนี่ยจะแตกต่างกันยังไง ตัวอย่างเช่นถ้าเราเอาเงินเข้าแบงก์นะครับ เดือนละ 200 เนาะใส่ saving ไว้ สัก 3 เดือนก็ประมาณ 600 เหรียญ แต่ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยนะครับ เงิน 600 เหรียญนะครับ เราก็ได้ในส่วนนี้ไปก็คงไม่มีอะไรที่เพิ่มมา แต่ถ้าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนะครับจะแบ่งแยกเงินอีกส่วนหนึ่งของรายได้เราเนี่ยนะครับมาใส่ในระบบประกันเดือนละ 200 เหรียญ 3 เดือน 600 แต่ถ้าเกิดว่านะครับ เราอยู่ในระบบประกันเนี่ยเราก็จะได้เงินคุ้มครองนะครับอาจจะเป็น 300,000 หรือ 500,000 ขึ้นอยู่กับว่าอายุของลูกค้าที่เขาซื้อ เห็นไหมครับว่านะครับความจำเป็นเนี่ยนะครับเงินนะครับฝากต่างที่แต่ทำหน้าที่ต่างกัน ถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Eddie พงษ์ทวีจันชนะได้นะครับ สวัสดีครับ